กราบนมัสการหลวงตาแล้วก็ครูบาทุกท่านค่ะสวัสดีครูใหญ่ป้าแดงแล้วก็ญาติโยมทุกท่านค่ะ
ใครจะได้บวชแล้วญาติโยมทุกท่านละ ญาติธรรม
ญาติธรรม ก็
ดิฉัน
ดิฉัน
หลวงตาอยากรู้ว่าพูดเล่นๆหน่อยเดี๋ยวว่าดิฉันชื่ออะไรทำงานอะไรให้หน่อยเนี่ย อยากรู้พื้นฐานว่าเราทำงานแบบนี้ก็มาทำได้เนาะประมาณนี้
ก็ ดิฉันชื่อสุวัจรีอัตตสีทองนะคะ
เป็นผู้ปกครอง
เป็นแม่ของเด็กหญิงชาลิสาอัตตสีทองอยู่อนุบาล 2/1 ค่ะ
มันไม่ค่อยรู้หรอกเอาชื่อเล่นมันน่ะ
ชื่อลิซ่าค่ะ แล้วก็ ก่อนหน้านี้ก็คือทำร้านอาหารไทยอยู่ที่อเมริกานะคะทำมาประมาณ 8-9 ปีแล้วก็ย้ายกลับมานี่ค่ะ
ไม่ได้ทำ
ใช่
ปัจจุบันนี้ทำไหม
ปัจจุบันนี้กำลังจะทำค่ะ
โอ้โห จะทำร้านอาหารอเมริกานี่นะที่ประเทศไทย
กำลังจะทำร้านอาหารที่ประเทศไทยค่ะ
โอ้โหเจ๊ อย่าลืมนิมนต์เจิมนะ ติดต่อไว้ก่อนนะไม่ค่อยมีงานระยะเนี้ย ค่าไฟไม่ค่อยมีที่วัดหรอก เอา
ก็คือว่าสาเหตุที่ตัดสินใจมาปฏิบัติธรรมกับคุณครูใหญ่นะคะ ก็เพราะว่าอันดับแรกเลยตั้งแต่เริ่มแรกที่เอาลิซ่ามาเรียนที่นี่ก็เพราะว่าสนใจเรื่องธรรมะอยู่แล้ว
ตรงประเด็นนะเนี่ย
เพราะว่าเรารู้สึกว่าเวลาเราโตขึ้นไปเป็นผู้ใหญ่นะคะปัญหาต่างๆในชีวิตมันมีมากมาย อะไรแก้ก็แก้ไม่ได้นอกจากธรรมะ ทีนี้พอเอาลิซ่ามาเรียนที่นี่ก็ตั้งใจว่าถ้าเกิดมีปฏิบัติธรรมก็อยากจะขอครูใหญ่เข้ามาค่ะ แล้วก็ได้เข้ามา แต่ก็ไม่คิดว่า <laughs> มันจะลำบาก <laughs> ใช่ไหมลำบาก
อนุบาลไหนแล้ว
อนุบาล2ค่ะ
ลูกเธอนี่แหละที่มันนิ่งอ่ะ มันทำดีจังอ่ะ
เสร็จแล้วก็ บอกได้เลยว่าอันนี้เป็นครั้งแรกที่ปฏิบัติธรรมในชีวิตนะคะ ก็ไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นยังไงแต่ว่าพอมาที่นี่ก็โอเคเขาทำได้เราก็ต้องทำได้ก็ทำไปวันที่1ที่2ที่3ก็ฟังหลวงตาเทศทุกวันก็รู้สึกว่าประทับใจชอบมาก แล้วก็อย่างหนังสือสวดมนต์มีทั้งบาลีแล้วก็คำแปลทำให้เรายิ่งเข้าใจมากขึ้นนะคะ พอวันที่1ที่2ที่3ทำไป ก็มีง่วงบ้างแต่ที่ง่วงก็เพราะว่าเดินจงกรมจะง่วงนะคะแต่ว่าถ้าเกิดนั่งสร้างจังหวะเนี่ยจะไม่ง่วงเลยพอวันที่4
มันตรงกันข้ามกับคนอื่นเนาะ คนอื่นถ้านั่งแล้วจะหลับนะเดินไม่หลับ
แต่พอวันที่4
ถามหน่อยมีเทคนิคยังไงอ่ะ ที่ไม่ให้มันง่วงนั่งทำเนี่ยหรือเดินทำแล้วไม่ง่วง ทำยังไงเธอมีวิธียังไงถึงทำมันไม่ง่วงนั่งทำนะ
มันก็ไม่มีวิธีอะไร
ทำมั่วๆไปเลยเหรอ
ไม่ค่ะแค่ตั้งใจค่ะ
โอ้
แค่ตั้งใจแล้วก็อย่างเวลาทำก็แค่รู้สึกตัวไปตามที่หลวงตาบอก รู้สึกตัวทุกจังหวะ14ท่าค่ะ
อืม
แล้วก็มองไปข้างหน้า มองไปข้างหน้าตรงที่มันนิ่งๆไม่ต้องสนใจรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วก็พอนั่งไปเรื่อยๆในวันที่4ช่วงเช้าเป็นช่วงเช้าจะดีกว่าช่วงบ่ายช่วงบ่ายมันจะมีอาการง่วงเข้ามาบ้างแต่ช่วงเช้าจะสดชื่นกว่า เสร็จแล้วก็ทำไปเรื่อยๆจู่ๆมันง่วงสุดๆวันนั้นทำไมง่วงก็ไม่รู้ง่วงมากๆแต่เราก็บอกตัวเองว่าเอ๊ะทำผ่านมา3วันมันไม่ง่วงทำไมวันนี้มันง่วงมาก
อืม
แล้วเราก็ฝืนไปสักพักนึงตาเราจะไม่ปิดเลยนะคะก็จะมองอยู่ที่เดิมอย่างเงี้ย มันจะง่วงหัวจะลงไปแต่ว่าตาก็ไม่ปิดสักพักมันก็เห็นตรงกลางเป็นรูใสๆแต่ด้านข้างข้างนอกรอบๆเนี่ย มันจะเป็นเหมือนที่หลวงตาบอกเป็นเหมือนลูกโป่งหรือเป็นน้ำอะไรสักอย่างสักพักมันก็จะแตกไปแล้วก็ จะเห็นทุกอย่างชัดเจนมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อธิบายต่อไป
เสร็จแล้วก็พอ วัน ต่อมาวันแรกนี้ที่เห็นพอดีหลวงตาก็เรียกประชุม
มัน
ผู้ปฏิบัติธรรมผู้หญิง
เป็นยังไงเวลามันแตกไปมันเป็นยังไงใจตอนนั้นเป็นไง
มันก็
ตอนก่อนนั้นมันง่วงมากเลย
อ๋อมันง่วงมากใช่
เวลามันเกิดอาการอันนี้ขึ้นมา
มันก็หายเลยค่ะหายเลยสว่างแล้วก็แบบรู้สึกตื่นไปเลย
อ๋อ หายเป็นปัจจุบันเลยที่ค่อยๆหาย
หายเป็นปัจจุบันนะคะ
มันแตกตุ๊บแล้วก็หายไปเลย
หายไปเลยใช่
เหมือนไม่เคยง่วงเลย
ใช่ค่ะ
ใจเบาขึ้นมาบ้างไหม
ก็ เบาค่ะ
เคยเป็นไหมแบบเนี้ย
ไม่เคยเป็นไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้มาก่อนค่ะ
ตื่นเต้น เสียใจหรือดีใจหรือกลัว
รู้สึกแปลกๆงงๆว่าอันนี้มันคืออะไร ใช่หรือไม่ใช่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอตกเย็นหลวงตาก็ลงมาเรียกประชุมผู้ปฏิบัติธรรมที่เป็นผู้หญิงทั้งหมดก็เลยเข้าไปได้มีโอกาสเข้าไปก็เลยถามบอกให้หลวงตาฟัง ค่ะแล้วพอวันรุ่งขึ้นวันที่5นั่งวันนั้นน่ะได้อารมณ์มากได้หลายครั้ง
และอารมณ์คืออะไรคะ
คือ <laughs> มันรู้สึกตัวมันอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน
แต่ก่อนนะมันทำยาก แต่หลังจากเป็นนั้นมาทำวันที่ตื่นมาเนี่ยมันง่ายเหรอ
มัน
ทำความรู้สึกตัวนี้ง่ายๆไม่ต้องจ้องไม่ต้องเพ่ง
ค่ะ
ความรู้สึกตัวคำว่าความรู้สึกตัวเธอเป็นไง
อย่างเช่น วันนั้นก็คิดถึงลูก สารภาพแล้วก็แอบแกล้งเธอลงไปข้างล่างชั้นหนึ่งเพราะรู้ว่าลูกเดินอยู่ชั้นหนึ่ง แกล้งลงไปเอาน้ำลงไปเสร็จแล้วก็เห็นลูกเราก็ทักเขาไม่ได้เขาก็ได้แต่มองเราไกลๆต่างคนต่างมองตากันแล้วเราก็ต้องรีบเดินขึ้นไปพอเดินขึ้นไปเสร็จปุ๊บเดินขึ้นกระไดมา น้ำตาเราก็เริ่มเอ่อเพราะเราเห็นแววตาเขาที่มองเรา เสร็จปุ๊บเราก็รู้สึกว่า เอ๊ะทำไมเรารู้สึกว่าหัวใจเราถูกบีบเหมือนเห็นหัวใจแล้วก็โดนมือบีบเข้าไปเพราะว่ามันเจ็บ อ๋อนี่มันเป็นทุกข์นี่นา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต่อไป
แล้วมันก็ตัดไปว่าโอเคนี่คือทุกข์ก็ตัดทิ้งไปแล้วมันก็หายไป ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็เลยรู้ว่ามันก็เกิดเดี๋ยวมันก็ดับ นะคะ
ตอนนั้นกำลังร้องไห้ไหม
กำลังจะร้องแล้วน้ำตาจะไหล
แล้วมันเป็นยังไงอาการเป็นไงน้ำตาเนี่ยไปไหนอ่ะ
มันก็หายไปเลยค่ะ
อ๋อ หยุดได้แบบปัจจุบันเลยนะ
ใช่ตอนนั้น
หรือค่อยๆหาย
หายไปเลยค่ะ
เห็นความต่างอะไรในนั้น
เห็นว่านี่คือทุกข์อย่างที่ไม่เคยเห็นแต่ก่อนอ่านหนังสือมาก็อาจจะรู้ว่าโอเคเราเป็นทุกข์เราร้องไห้เราทุกข์เสียใจแต่ครั้งนี้สิ่งที่เราเห็นคือเราเห็นหัวใจเราโดนบีบก็เลยรู้ว่าอ๋อนี่คือทุกข์ เพราะว่า
ลูกเธอพูด กับหลวงตาด้วยบอกว่าหลวงตาวันนั้นหนูเห็นแม่จะร้องไห้แต่หนูไม่ร้องไห้เขาพูดอย่างนี้ มันพูดอย่างนี้ด้วย หนูไม่ร้องไห้แต่ว่าแม่หนูจะร้องไห้หนูดูแม่จะร้องไห้แม่ก็เดินไปแต่หนูไม่ร้องไห้เขาพูดมา หลวงตาเลยบอกว่าเธอไม่ต้องห่วงแม่เธอหยุดร้องไห้แล้วเดี๋ยวนี้เขาไม่เป็นแล้วเขาทำเป็นแล้วนะ
คงต้องฝึกอีก
คือเวลาเรารู้สึกตัวขึ้นมาพอรู้กายเนี่ยมันจะเริ่มรู้เห็นเวทนาแล้วมันจะเห็นอารมณ์แบบนี้ เราจะมีหน้าที่รู้สึกตัวเฉยรู้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่ๆมันจะมีปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นมาแล้วเราจะเห็นมันนะ แล้วมันจะดับได้เองโดยธรรมชาติถ้าเราอยู่กับปัจจุบันเป็น เหมือนเขาทำเนี่ยถ้าที่เขาไม่รู้เรื่องธรรมะไม่เคยฝึกมานะ แต่อยู่เวลามันทุกข์มากที่สุดก็คือเรื่องลูกของเธอเนี่ยอุปทานมันเยอะเกินนะ แต่พอมันเห็นปุ๊บแล้วมันก็หยุดได้มันก็ดับได้ แต่ไม่ได้หมายว่ามันจะสิ้นทุกข์นะแต่มันดับตัวนั้นได้แต่มันก็เริ่มเป็นจุดชนวนจุดประกายว่ามันมีความหวังว่าการดับทุกข์คือทำแบบนี้ถ้าเราทำบ่อยๆเนี่ยมันจะดับได้เลย แต่บางคนเห็นทีแรกแล้วก็ดับเลยนะหายไปเลย ต่อไปก็ไม่เป็นอีกเลยก็มี มันอยู่ที่พลังความรู้สึกตัวมากน้อย เอาหลังจากนั้น
ก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่งในวันเดียวกันก็นั่งทำจังหวะไปเรื่อยๆนะคะสร้างจังหวะไป แล้วก็ไปเพ่งอยู่ที่อิฐก้อนหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็เห็นว่าเห็นในรูปของอิฐก้อนนั้นน่ะจู่ๆก็เห็นว่า มันเป็นรูปลิง แล้วก็มี เหมือนมีอะไรสักอย่างที่หูของมันน่ะเหมือนเป็นระเบิดไฟขึ้นมา แค่เนี้ยค่ะมันก็รู้สึกโดนเรามากเลย เพราะว่าตัวเองเนี่ยเมื่อตอนที่อยู่อเมริกาเนี่ยไม่สบายเกี่ยวกับเรื่องหู แล้วมันเป็นอะไรที่ทุกข์ที่สุดในชีวิตคนเราเกิดมาแข็งแรงดีไม่เคยเป็นอะไรมาก่อนจู่ๆมาเป็นถึงขั้นที่แบบทนไม่ได้เนี่ย เราไม่รู้ด้วยว่าเป็นโรคอะไรมันก็เลยรู้สึกว่าทุกข์มากตอนนั้น ก็รักษาตัวมาเรื่อยๆจนถึงวันนี้ค่ะก็ดีขึ้นมากแล้วแต่มันก็คงจะยังฝังใจอยู่ ว่ามันคือทุกข์ที่หนักที่สุดในชีวิตตอนนั้นเกี่ยวกับร่างกายนะคะ เสร็จแล้วพอมาเจอไอ้รูปเนี้ยเราก็เลยแบบเฮ้ยมันโดนใจมากเลยอ่ะมันสะกิดมากจู่ๆมันก็แบบ วูบขึ้นมาตัวมันเบาทั้งตัวเลยทั้งๆที่เรานั่งอยู่นะคะ มันเบาเหมือนกับแบบ เหมือนก็จะยกขึ้นมาแล้วมันก็ปุ๊บหายไปอย่างเงี้ย แล้วเราก็เลยรู้สึกขึ้นมาว่าอ๋อ ร่างกายนี้มันไม่เที่ยงคนเรา ก็ มีแก่มีเจ็บมีตายเป็นของธรรมดาทั้งๆที่อันเนี้ยเราก็รู้มาอยู่แล้วตั้งนานแต่พอมาปฏิบัติธรรมเนี่ยค่ะมันยิ่งใช้ยิ่งซึ้งยิ่งรู้มาก
ซึ้ง
ยิ่งปล่อยวางยิ่งปลงได้มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
มันคงไอ้ที่มันฝังใจอย่างเธอว่าจริงๆอะ มันเกิดจากนั้นแล้วมันก็จะหายไป
แค่นี้ค่ะ
อันอื่นล่ะวันนี้ล่ะเป็นไงวันเนี้ย
วันนี้อยากกลับบ้านแล้วค่ะ <laughs> มันก็
มันเอาไม่อยู่เหรอ
เอาไม่อยู่
ความคิดอยู่ใกล้ๆตัว ที่มันเป็นวิถีชีวิตประจำวันเราเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่แก้ไขยาก นะ อย่างเขาบอกว่าความโลภโกรธหลงเนี่ยกิเลสตัณหาราคะพวกเนี้ยมันจะอยู่ใกล้ตัวเป็นธรรมชาติสิ่งเหล่านี้ที่มันฝังใจอยู่ห่างๆตัวหน่อยเนี่ยมันจะแก้ได้ มันจะค่อยๆชำระล้างและขยับเข้ามาขยับเข้ามามาหาอันสิ่งที่หมักหมมอยู่ในจิตนี่เขาเรียกว่าอนุสัย ตัวพวกนี้แหละที่เป็นตัวทุกข์ที่เป็นกำหนดชะตาชีวิตเราไป อย่าหันหัวมันมาทางลำโพงอันนี้ ถ้าหันมามันหอน เอาเธอได้อะไรจากการฟังธรรมเนี่ย
ก็ได้ ความรู้สึกตัวมากขึ้นมีสติมากขึ้นเข้าใจในธรรมะของพระพุทธเจ้ามากขึ้นค่ะ
มั่นใจเลยว่าการดับทุกข์มันมีนะการแก้ทุกข์อันนี้วิธีนี้จะแก้ทุกข์ได้เนี่ย
ก็ ตอนแรก
เท่าที่ฟังเท่าที่ปฏิบัติเนี่ย เคยมั่นใจว่าตัวเองเนี่ยจะตัดปฏิบัติตามคำสอนพระพุทธเจ้าได้ไหมคำสอนพระพุทธเจ้ายังมีอยู่เหรอเนี่ยเคยคิดมาก่อนไหม
คือ
หรือว่าเข้ามาปฏิบัติเพื่อเพิ่มพูนบารมีเฉยๆ
เข้ามาปฏิบัติเพื่อต้องการคำสอนของพุทธเจ้ามาใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ
ได้ยินเธอบอกว่าเธออยากมาเอาลูกมาที่นี่เพราะมีโอกาสจะมีโอกาสมาปฏิบัติธรรม
ใช่ค่ะเพราะอยากให้ลูก
เธอรู้ว่าที่นี่เขาปฏิบัติธรรมอยู่แล้วเธอรู้มาก่อน
ใช่ค่ะใช่
อ๋อ
ดูในอินเทอร์เน็ตค่ะ
อ๋อ
อยากให้ลูกมีสมาธิค่ะ มีสติสมาธิ
ได้ลูกคนเดียวเหรอ
คนเดียวค่ะ
อะไรที่ต้องแก้ไขเปลี่ยนแปลง ลองติลองดูดิว่าอันนั้นถ้าไม่มีอันนั้นน่าจะดีนะน่าจะเป็นอย่างนี้นะโอกาสข้างหน้าอะไรประมาณนั้น
แค่อยากจะบอกว่าถ้าเกิด เราถูกกับอันไหนเราก็ปฏิบัติอันนั้นหมายถึงว่าระหว่างเดินจงกรมกับสร้างจังหวะค่ะเพราะว่าเห็นหลายคนบ่นว่าปวดขามาก
แต่ไม่นั่ง
แต่ไม่นั่งบางคนก็บอกว่ากลัวว่านั่งแล้วจะหลับอย่างเงี้ยค่ะ
หลับ มันยังสู้ไม่ได้ มันก็ถูกกับเขาแหละที่เขาไม่นั่งนั่นน่ะ ถูกกับเขาคือเขามองไปที่ความง่วงไงปัญหาที่เขากำลังแก้อยู่นะ เขาไม่ได้มองไปที่เรื่องเจ็บขาเป็นปัญหาสำหรับเขา มองไปที่ความง่วงเป็นปัญหา เอาโมทนา